ปทุมธานีครับคุณเปิ้ลคุณผู้ชมนะเมื่อวานนี้จากการรายงานเนี่ย ผู้ติดเชื้อแตะหลักพันแล้วนะครับโดยการแถลงของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินครับโฆษกศบคก็บอกว่าที่ปทุมธานีมีคลัสเตอร์ตลาดไทในอำเภอคลองหลวงตอนนี้ต้องจับตาจริงๆฮะมีรายงานผู้ติดเชื้อเข้ามาใหม่ท่านนับเฉพาะข้อมูลวันที่ 11 กรกฎาคมเนี่ยสูงถึง 826 คนนะครับอันนี้ที่ตลาดไทนะซึ่งถ้ารวมสะสมตั้งแต่
ค่ะ
14 มิถุนายนทำให้มีมากถึง 2,938 คนด้วยกันครับ โดยทีมสสจ.ปทุมธานีก็เข้าไปตรวจเชิงรุกในกลุ่มคลัสเตอร์ตลาดไทก็เจอผู้ป่วยจำนวนมากเลยครับ ทางทีมงานสสจ.เขาบอกว่าต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะครับถึงแม้ว่าจะเจอ 826 คนเนี่ยแต่พวกเขาจะเดินหน้าพยายามจะค้นหาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุดครับตอนนี้การติดเชื้อของคนในกลุ่มปัจจุบันนี้เป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าอินเดียนะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันมันจะมีความรุนแรงแล้วก็แพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สำหรับคลัสเตอร์ตลาดไททำให้จังหวัดปทุมธานีก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาจากการรายงานเมื่อวานนี้ 1,108 คนครับเป็นอันดับ 2 ของประเทศนะฮะรองเพียงแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังการแถลงของคุณหมอทวีสินนะฮะ
ตลาดไทนะครับก็จะเห็นภาพของเส้นสี ส้มนะครับก็นำเข้ามาสู่การรักษานะครับจริงๆแล้วอย่างนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณทางความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเพื่อเราจะได้แยกตัวเลขไปถึงแม้จะเจอกัน800กว่านะครับก็จะต้องพยายามหาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้การติดเชื้อของกลุ่ม คนในกลุ่มปัจจุบันนี้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากเดลต้าก็จะมีความรุนแรง ในเรื่องของการแพร่เชื้อได้เร็วนะครับ ไปดูครับตัวเลขที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆจริงๆแล้วปทุมธานีนี่ตลาดไทเป็นต่อเนื่องมาจากของเก่าอยู่แล้วตั้งแต่ 14 มิถุนายนนะครับ เพียงแต่วันนี้ไปทำ Active Case Finding ก็จะเห็นตัวเลข 3 หลักก็เลยทำให้ตัวเลขรวมเยอะขึ้นไปนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของตลาดไทตอนนี้ออกมาประกาศยกเว้นค่าเช่าเฉพาะส่วนที่เป็นตลาดนะคะคาดว่าในตลาดไทเนี่ยมันน่าจะมีพวกอาคารพาณิชย์
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นส่วนต่างๆที่ไม่ใช่ตลาดแต่ว่าตอนนี้คือตลาดเนี่ยยกเลิกไปแล้วไม่ได้เก็บค่าเช่าแล้วนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการพร้อมกับประกาศระงับการลงทะเบียนตรวจเชิงรุกแล้วด้วยค่ะขณะที่สมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวภาคตะวันออกเมื่อวานนี้ทำหนังสือเปิดผนึกถึงประชาชนภาคตะวันออกนะคะบอกว่าแม้ว่าทางตลาดไทจะมีประกาศแจ้งปิดให้บริการตลาดบางอาคารตั้งแต่วันที่
อืม
5 ถึง 14 กรกฎาคม แล้วก็มีการตรวจเชิงรุกภายในพื้นที่ของตลาดทั้งหมดโดยจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มพบว่า ในภาคตะวันออกหลายจังหวัดมีผู้ติดเชื้อที่มีประวัติไปเชื่อมโยงกับตลาดไทอะค่ะคือก่อนหน้านี้ตอนที่มีการติดเชื้อเนี่ยเหมือนไปซื้อขายกัน
แล้วเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายไปหลายจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ไปเอาของกลับมาขายในพื้นที่จังหวัดตัวเองฉะนั้นจึงขอความร่วมมือไปยังประชาชนภาคตะวันออกที่เดินทางหรือติดต่อกับผู้ที่เดินทางเข้าออกตลาดไท ในระหว่างวันที่ 20 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคมก็คือตั้งแต่กลางๆเดือนที่แล้วนะคะ
ครับ
ให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเร่งด่วนค่ะและขอเรียกร้องไปยังหน่วยงานเอกชนและรัฐที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในการตรวจหาเชื้อมาอำนวยความสะดวกให้กับพื้นที่ภาคตะวันออกหน่อยได้ไหมประชาชนกลุ่มเสี่ยงเขาก็เยอะนะคะให้ได้รับการตรวจหาเชื้ออย่างครอบคลุมและรับทราบผลโดยเร็วที่สุดก่อนที่จะกลายเป็นพาหะแพร่ไปยังครอบครัวและชุมชนโดยรอบเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นแบบคลัสเตอร์ทองหล่อค่ะ
ส่วน